สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปจับ ichibankuji กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ichibankuji ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ของ Kimetsu no Yaiba หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ ichibankuji ซีรีส์ของ Kimetsu no Yaiba ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนั่นก็คือครั้งล่าสุดที่เขาออกมานะครับ ตอนนั้นจะเป็นเวอร์ชันของเรงโกคุซังตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเพิ่งฉายอนิเมะซีรีส์ของ Uzui Tengen จบไปได้ไม่นานนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับก็จะมีสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าโมเดล figure ที่เกี่ยวข้องกับ Kimetsu no Yaiba รุ่นของ Uzui Tengen เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ ichibankuji ในรอบนี้จะเป็น ichibankuji ซีรีส์ของ Kimetsu no Yaiba เวอร์ชันของ Uzui Tengen ซังครับ ในรอบนี้นะครับฉลากจะมีทั้งหมด 80 ใบครับ การจับฉลาก 1 ครั้งจะตกอยู่ที่ราคา 680 เยนต่อครั้งนะครับ เรามาดู line up กันดีกว่านะครับว่า ichibankuji ล็อตนี้มี figure อะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่กันก่อนครับ รางวัลใหญ่นะครับนั่นก็คือรางวัล A ครับ จะเป็น figure ของ Uzui Tengen แบบ Big Scale นะครับ ตัวใหญ่มากๆเลย ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างอยากที่จะได้เหมือนกันนะครับ อยากจะรู้ว่าขนาดมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ รางวัล A จะมีทั้งหมด 2 รางวัลด้วยกันนะครับ ต่อมาเป็นรางวัล B นะครับคามาโดะทันจิโร่ figure ครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 14 เซนติเมตรครับ ต่อมาเป็นรางวัล C นะครับ รางวัล C จะเป็น figure ของ Uzui Tengen ครับ แต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่เวอร์ชัน Big Scale นะครับ เป็นเวอร์ชันขนาดปกติครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรครับ รางวัล C ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รางวัลด้วยกันครับ ต่อมาเป็นรางวัล D นะครับ เป็นอิโนสุเกะขนาด 10 เซนติเมตรครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนของอิโนสุเกะแล้วชอบท่านั่งเฉยๆ โดยที่ไม่ทำท่าต่อสู้หรือว่าถือดาบ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ รางวัล D จะมีทั้งหมด 1 รางวัลครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล E ครับ figure ของเนซึโกะครับ ขนาดอยู่ที่ 10 เซนติเมตรทำท่านั่งอยู่ ถ้าใครจำได้นะครับ ichibankuji รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมี figure ของเนซึโกะที่ทำท่านั่งอันนี้ออกมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่พลาดจากครั้งที่แล้วนะครับ แล้วอยากจะเก็บเนซึโกะเวอร์ชันนี้เอาไว้เนี่ย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ รางวัล E นะครับก็มีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นครับ ต่อมานะครับจะเป็นรางวัล F ครับ เป็นตุ๊กตาของ Uzui Tengen นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตร อันนี้จะมีทั้งหมด 2 รางวัลด้วยกันครับ นี่ก็จะเป็นรางวัลใหญ่ของล็อตนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่รางวัลเล็กๆกันบ้างนะครับ รางวัล G นะครับเป็นแก้วน้ำครับ อันนี้จะเป็นแก้วน้ำขนาด 10.5 เซนติเมตรนะครับ ไม่สามารถเลือกลายได้ครับ ก็จะมีลายที่เป็นของ ทันจิโร่นะครับ เนซึโกะ เซนิสึ อิโนสุเกะ และอันสุดท้ายนะครับก็เป็นของ Uzui Tengen ครับ ต่อมารางวัล H นะครับจะเป็นผ้าเช็ดหน้าลายของฮาชิระทั้งหมด 9 คนนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตรครับ อันนี้สามารถเลือกลายได้ครับ ต่อมาเป็นรางวัล I นะครับ เป็นเซตสมุดโน้ตครับ อันนี้ก็สามารถเลือกลายได้นะครับ 1 เซตจะมีทั้งหมด 3 เล่มด้วยกัน ลายก็จะเป็นตามที่เห็นนี้เลยครับ ต่อไปรางวัล J นะครับ เป็นรางวัลพวงกุญแจครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 14 ลายนะครับ ขนาดประมาณ 8.5 เซนติเมตรค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ อันนี้ก็อยู่ในถุงทึบเหมือนกันครับ ไม่สามารถเลือกลายได้ครับ ก็จะมีตัวละครหลัก 4 ตัวนะครับ แล้วก็เสาหลักทั้งหมด 9 ตัวละครด้วยกันครับ สุดท้ายนะครับ เรามาดูที่รางวัล last one ดีกว่าครับ รางวัล last one อันนี้ก็จะเป็น Big Scale เป็น figure ของ Uzui Tengen เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นสีออกแนว metallic ครับ นี่ก็จะเป็น line up ทั้งหมดของ ichibankuji ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับ ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้นะครับก็กำลังพูดถึง figure ในเซตนี้กันอย่างมากมายนะครับ หลายๆคนก็ชอบนะครับ ส่วนหลายๆคนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ บางคนก็บอกว่าหน้าของ figure ในเซตนี้ค่อนข้างที่จะแปลกเมื่อเทียบกับราคาของ ichibankuji หลายๆคนก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับกับ Uzui Tengen ของ Vibration Stars ที่เพิ่งออกมาได้ 3-4 วันที่แล้วนะครับว่า Prize Figure ของรุ่นนี้เนี่ยยังสวยกว่า ichibankuji เวอร์ชันนี้อีก ถ้าใครยังไม่ได้ดูผมรีวิว Uzui Tengen ของ Vibration Star สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนนะครับว่าจะคิดยังไงว่ามันสวยหรือไม่สวยครับ แต่ถึงยังไงวันนี้ผมก็คิดว่าจะไปจับประมาณ 10 ครั้งนะครับ รางวัลที่ผมอยากได้นะครับก็จะมีรางวัล A นะครับ Big Scale Figures ของ Uzui Tengen นะครับ แล้วก็รางวัล E นั่นก็คือ Nezuko นั่นเองครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะจับได้หรือเปล่า เพราะว่าครั้งนี้ครับร้านที่สามารถจับ ichibankuji ได้นะครับ 95% ก็คือลอสันนั่นเองครับ ซึ่งลอสันในแต่ละร้านเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนการจับนะครับ 1 คนจับได้เพียง 5 ครั้งเท่านั้นเองครับ น้อยมากๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็เลยจะไปจับ 5 ครั้งในร้านแรกก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปร้านที่ 2 จับเพิ่มอีก 5 ครั้งครับ ก็อาจจะหาร้านที่มันเหลือจำนวนไม่เยอะ แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่เหลืออยู่เยอะๆนะครับ ต้องเชื่อในดวงตัวเองครับ เพราะว่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ จะต้องมีดวงด้วยในครั้งนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปลอสันไปจับ ichibankuji กันดีกว่าครับ
ございます。
はい。OK です。ありがとうございます。はい。
はい。ください。
はい、お願いします。
じゃあ H この中から2 つ。
2 つですね。これ2つと、
はい。と J が1つと G、E が1つ。はい。すいません。
ございます。
はい、どうぞ。
すいません。
ありがとうございました。
กลับมาแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าวันนี้ผมดวงดีมากๆเลยนะครับ ตอนที่ไปจับ 5 ครั้งแรกนะครับ ร้านนั้นถูกจับไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เหลือ figure อยู่แค่ 3 ตัวกับตุ๊กตาอีก 1 ตัวนะครับ จับไปแค่ 5 ครั้งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้รางวัล F หรือว่าตุ๊กตาของอุซุยเทงเกงตัวนี้มานะครับ โชคดีมากๆเลยเพราะว่าเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปร้านที่ 2 นะครับ ร้านนั้นถูกจับไปแค่ 5 ครั้งเองครับ แล้วก็เหลืออีกทั้งหมด 75 ใบ แล้ว figure ก็ออกไปแล้ว 1 ตัวนะครับ รางวัล C เพราะฉะนั้นผมจับ 5 ครั้งโอกาสที่จะได้นี่คือยากมากๆนะครับ แต่ก็ยังอุตส่าห์จับได้รางวัล A อันนี้นะครับ figure ขนาดใหญ่ Big Scale ของอุซุยเทงเกงครับ ลองดูขนาดดิครับ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับเนี่ย ได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวรางวัลกันดีกว่าครับว่าอุซุยเทงเกง Big Scale จะมีขนาดใหญ่ขนาดไหน แล้วก็รางวัลเล็กๆที่ผมได้มานะครับ จะได้ตัวละครอะไรบ้างครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล J กันก่อนนะครับ รางวัล J ผมได้มา 3 รางวัลนะครับ นั่นก็คือพวงกุญแจที่อยู่ในถุงสุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น line up ของพวงกุญแจแต่ละอันนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้ตัวละครอะไรบ้าง อันแรกนะครับ 1 2 3เฮ้ยได้เป็นอุซุยเทงเกงซังนะครับ อันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นอุซุยเทงเกงที่นั่งอยู่บนกองดอกไม้นะครับ ไม่ใช่อยู่บนหลังคาครับ มาดูอันที่ 2 กันดีกว่าครับ 1 2 3เฮ้ย ได้ชิโนบุซังครับ เสาหลักมา 2 ตัวแล้ว ชิโนบุซังอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ไปดูอันถัดไปดีกว่าครับ 1 2 3 ฮึบ เทงเกงซัง อุซุยเทงเกงซังได้ซ้ำมา 2 อันนะครับ อยากได้ตัวอื่นมากกว่าสงสัยผมจับติดกัน 2 อันนะครับ ถ้าใครสุ่มถุงแบบนี้ก็แนะนำให้จับห่างๆกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็ได้ตัวซ้ำมาแบบนี้ครับ ต่อไปรางวัล H นะครับ เป็นผ้าเช็ดหน้าครับ แบบเลือกลายได้ ผมเลือกมาทั้งหมด 3 ลายด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือลายของเล่งโคคุซังครับ อันที่ 2 กิวซังครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับของชิโนบุซังครับ ต่อมาเรามาดูที่รางวัล I นะครับ รางวัล I เป็นเซตสมุดโน้ตนะครับ อันนี้เลือกลายได้นะครับ ผมเลือกของอุซุยเทงเกงมาครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เซตแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกระดาษฉีกนะครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล G ครับ เป็นแก้วนะครับ ครั้งนี้เป็นแก้วที่ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะครับ เป็นแก้วเลยจริงๆครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ ผมจะได้ลายอะไร 1 2 3 ชึบ ได้เป็นลายของเนซึโกะนะครับ เป็นลายสีชมพูนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของไม้ไผ่ที่เนซึโกะกัดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายชุดกิโมโนของเนซึโกะนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเนซึโกะนั่นเองครับ โอเค สวยมากเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นรางวัล F นะครับ ตุ๊กตาของอุซุยเทงเกงซังนะครับ จะเป็นตุ๊กตาเวอร์ชันของช็อกโกโนโกะนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะครับ อย่างเช่นตรงต่างหูนะครับ หรือตรงที่เป็นหมวก แล้วก็ส่วนที่เป็นเมคอัพตรงตาตรงนี้ก็ทำได้ออกมาดีมากเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูรางวัลใหญ่รางวัล A กันดีกว่านะครับ Big Scale ของอุซุยเทงเกงซังครับ เนื่องจากรางวัลมันใหญ่มากนะครับ ผมถ่ายตรงที่ผมถ่ายทุกๆครั้งไม่ได้นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายตรงโซฟาตรงนี้แทนครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล่องนะครับ ด้านหน้าครับ อันนี้จะเป็นกล่องด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ ผมทำการแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วครับ เรามาดูที่ฐานตั้งกันก่อนนะครับ ฐานตั้งเนี่ยก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับ แล้วก็มีลายไม้ไผ่นะครับ ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ เป็นฐานที่สวยมากเลยนะครับ
ทีนี้เรามาดูที่ตัว figure กันดีกว่าครับ เราซูมหน้าใกล้ๆนะครับ หน้าของ figure รุ่นนี้เนี่ยก็จะออกแนวยิ้มนิดๆนะครับ มันจะต่างจากรุ่น Vibration Stars ตรงที่ว่าหน้านั้นจะออกเคร่งขรึมมากกว่าครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบหน้าแบบไหนมากกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องรายละเอียดก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ส่วนรายละเอียดของสีเล็บก็ทาได้ครบทุกนิ้วนะครับ จะต่างจาก figure ของ Vibration Stars ตรงที่ว่าทาไม่ครบทุกนิ้วนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ก็จะมีเขียนคำว่าเมตสึนะครับ แล้วก็มีผ้าพริ้วนะครับ แอบเห็นรอยเลอะนิดหน่อยครับ ทีนี้เราลงมาดูส่วนล่างนะครับ ส่วนของรองเท้าแล้วก็กางเกงครับ พอมาดูส่วนของกางเกงเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบเป็น figure ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ แล้วก็ผมแอบเห็นที่รองเท้านะครับ เขาพ่นสีออกมาได้ไม่ดีนะครับ มันมีสีส่วนที่เกินลงไปทำให้มีรอยเลอะนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ดาบกันนะครับ ดาบก็มีพ่นสีทองนะครับ มีประกายมุกอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็มีผ้าพันครับ ดาบจะใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ แอบเห็นรอยเลอะนิดนึง ส่วนดาบทั้งสองข้างก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ก็นำไปเสียบกับตัว figure หลักนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับฐานครับ พอประกอบร่างรวมกันเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ถ้า pose แบบนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังเอาดาบที่แขวนไว้ที่หลังนะครับ ออกมาเพื่อที่จะไปปราบกับยักษ์นะครับ ดูท่า pose แล้วเท่มากๆเลยครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ มันจะเห็นรายละเอียดของดาบของผ้าเยอะกว่านะครับ บางทีดูด้านหน้าอย่างเดียวอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ พอลองมาเทียบกับรุ่น Vibration Stars ทุกคนเห็นความแตกต่างของไซส์ไหมครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูรายละเอียดนะครับ ระหว่างรุ่น Vibration Star แล้วก็รุ่น ICHIBANKUJI นะครับ สังเกตตรงห่วงที่แขนครับ ของ figure รุ่น Vibration Star ทำได้ดีกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ย Figure Price ของ Vibration Star ก็ทำได้ดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของสีหน้ากันนะครับ ยังไงผมก็รู้สึกชอบหน้าที่จริงจังของรุ่น Vibration Star มากกว่า ICHIBANKUJI นะครับ หน้าของ ICHIBANKUJI เนี่ยมันดูแบบแสยะยิ้มเกินไปนะครับทำให้หน้าออกมาดูแปลกๆครับ
เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวสิ่งของที่ผมจับมาได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับทุกคนมีความเห็นยังไงกับ figure รุ่นนี้บ้างครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะพอใจนะครับเพราะว่ามันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับตัวฐานก็สวยแล้วก็ท่า pose ก็สวยครับอาจจะติดนิดหน่อยตรงที่หน้านะครับผมอยากให้หน้ามันดูเคร่งขรึมจริงจังกว่านี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นแขนนะครับแขนมันดูแบบว่าไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่าพอใจอยู่ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมไปจับ ICHIBANKUJI หรือว่ารีวิวอะไรในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวมาให้ดูครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย